อะธัมโม จะวินาโส
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุธีจันทวงศ์บ้านคลองฝรั่งตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีขอเชิญร่วมงานและร่วมทำบุญงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เข้าอยู่ปริวาสกรรมเจริญพรเชิญชวนสาธุชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดกำหนดการวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนขอปริวาสวันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคมขอมานัดวันอังคารที่ แปด กรกฎาคมออกอัพภานการเดินทางสะดวกสังฆกรรมดีสถานที่สัปปายะธรรมะหลากหลายร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันและขอเชิญท่านผู้ใจกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้มน้ำดื่มน้ำปานะกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระมหาชัยพรกตปุญโญ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก สาม หก หก ห้า แปด หรือที่พระอาจารย์ชานนท์ธีรธรรมโม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า ชื่อบัญชีพระมหาชัยพรเกตนาคร่วมงานปริวาสกรรมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมสุธีจันทวงศ์ในครั้งนี้ได้มหากุศลใหญ่
อะธัมโม จะวินาโส